ดูเหมือนทางกองทัพเนี่ยคือทั้งรัฐบาลทั้งกองทัพและทางกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะมี จุดยืนที่ตรงกันนะฮะว่าเป้าหมายในคราวนี้ของเราก็คือว่าเราคงจะมุ่งมั่นที่จะยึดพื้นที่ที่เคยเป็นของเราคืนมาแล้วก็ทำลายศักยภาพทางทหารของกัมพูชาไม่ให้เป็นภัยคุกคามเนี่ยจะเห็นข่าวล่าสุดที่บอกว่าเราไปทำลายไอ้คลังน้ำมันเนี่ยนะอาจารย์แต่ทีนี้มันจะมีประเด็นที่คนมองว่าเอ๊ะเรา
ครับ คลังน้ำมัน ครับ
ตอนเดิมเนี่ยเราก็จะเน้นที่บริเวณชายแดนเนี่ยแต่ตอนนี้เรารุกเข้าไปไกล จนมันเหมือนเป็นการเปิดสงครามระหว่างกันแล้วเนี่ยอาจารย์มองเรื่องนี้ไง
อืม
ครับครับก็ก่อนอื่นนะครับวันนี้ก็น่าจะ มีการปะทะกันเข้มข้นขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปสูงขึ้นอีกนะครับตอนนี้ก็7แนวจังหวัดชายแดนถึงแม้ว่าจะมีจันทบุรีตราดเฝ้าระวังแต่เมื่อเช้าก็ที่ช่องบกนะครับ ที่ศรีสะเกษนะครับที่
ครับ
เนิน500ที่ภูมะเขือ นะครับ
ฮะ
ที่อุบลราชธานีและที่ช่อง แล้วก็ที่ภูมะเขือนะครับที่ศรีสะเกษก็ ชัดเจนนะครับว่าเราต้อง ระดมกำลังกันเพื่อที่จะกดดันให้กัมพูชาถอยออกไปจากพื้นที่เหล่านี้นะครับ
อืม
และการส่งกำลังบำรุงที่เมื่อกี้ คุณรัชพลคุณพัฒพงศ์พูดนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการสู้รบ
ครับ
นะครับแล้วก็คงจะต้อง
อืมอืม
สถาปนาความมั่นคงตามแนวชายแดนบริเวณพื้นที่สำคัญ 3-4 จังหวัดนี้ให้ได้นะครับในเวลาที่จำกัดขณะนี้ เข้าใจว่าก่อนที่จะมีการแทรกแซงของสหรัฐอย่างเป็นทางการเนี่ยเรายังมีเวลาเหลืออยู่ไม่กี่วันที่จะปฏิบัติการทางการทหาร นะครับให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยตามแนวชายแดนให้มากที่สุดนะครับ
ครับ
อืม
เพราะก็หมายความว่าจะต้องรวมการ ทำลายนะครับระบบส่งกำลังบำรุงถนนนะครับ
ครับ
พลังงานและอื่นๆด้วยนะครับเป็นสงคราม นะครับตามแบบขนาดเล็กนะครับแล้วก็จำกัดอยู่ตามแนวชายแดนแต่ว่าถ้ามีการใช้ขีปนาวุธ ที่ว่ากันว่าเป็นขีปนาวุธหรือว่าเป็นจรวดรุ่นใหม่นะครับที่
ไอ้มังกรพ่นไฟจากจีนเนี่ยนะฮะอืมอืม
ใช่ครับที่นำวิถีแล้วก็ถ้าจีนเปิดช่องให้
ครับ
ใช้ดาวเทียมนำวิถีก็ถึงอุบลราชธานี ตัวเมืองนะครับ
โอ้โห
ถึงทุกจังหวัดตัวเมือง130กว่าแต่ว่าเราก็คาดการณ์กันว่า น่าจะ ใช้ระบบที่ไม่ได้นำวิถีที่มีระยะใกล้กว่านั้นนะครับแต่ทั้งหมดเหล่านี้ประมาทไม่ได้เพราะฉะนั้น ก็ไต่ระดับขึ้นไปนะครับแล้วก็โต้ตอบก็ตามสัดส่วน ที่จะต้องทำลายเครือข่ายเหล่านี้จริงๆ ถ้าทำได้ก็ควรจะทำลายนะครับขีปนาวุธนะครับ PHL ที่เหลืออยู่5ชุดให้หมดนะครับแต่ว่าก็ยากนะครับมันวิ่งไปมามันซุกซ่อนอยู่ใน
ครับ ครับ อืม
ที่รับนะครับ
อ๋อ เขามี5ชุดเหรออาจารย์
เออ
ก็มี6
คือท่านผู้ฟังหลายท่านถามมาบอกว่าอาวุธกัมพูชานี่มาจากไหนอาจารย์รวมไปถึงไอ้เครื่องยิงจรวดที่ว่านี้ด้วย
ก็จีนนะ
ครับครับ เมื่อวานซืนผู้สื่อข่าวต่างประเทศถามโฆษกจีนว่าอาวุธเหล่านี้ที่ส่งให้กัมพูชาเนี่ยหมายความว่ายังไงแล้วที่ส่งเพิ่มมีหรือไม่นะครับอันนี้ก็จีนก็ปฏิเสธนะครับไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็บอกว่า
เออ ครับ
เป็นการส่งที่ไม่ได้ให้มาใช้กับไทยแต่ว่าใช่ครับเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับไทยจีนต่อไปหลังจาก
อืมอืม
อืม
เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ก็คงต้องคุยกับจีนให้ดี มันจะไม่มาถึงจุดนี้แน่ถ้าอาวุธเหล่านี้ไม่มาจากจีนหรือว่าจากรัสเซียหรือจากตลาด
อืม
ครับ
มืดนะครับก็ 2-3 ส่วนที่ทะลักเข้ามาแล้วก็เยอะด้วยเยอะกว่าที่คิดแต่ขณะนี้เขา
อืม
อืม
อืมอืม
เข้าใจว่ากัมพูชาก็เหมือนกับเราฮะคุณรัชพลครับคุณพัฒพงศ์ครับเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวสหรัฐกำลังจะแทรกแซงจากทอดเวลาให้ทั้งสองประเทศแล้ว
อ๋
อ๋
ก็
อ
อ
กัมพูชาก็ระดมใช้อาวุธ เยอะเลยนะครับแทบจะหมดคลังแล้วเขาคิดว่าเขาก็อยากจะต้านเราให้ได้มากที่สุด
อ่า
สหรัฐถ้าจะแทรกแซงจริงไม่ประกาศล่วงหน้าหรอกครับเขายกหูเลยนะครับ
อืมอืม
อื
แต่คราวนี้
อ๋อนะฮะแสดงว่ามันมีห้วงเวลาในปฏิบัติการนี้อยู่ถูกไหมอาจารย์
ม คือกำลังส่งสัญญาณว่าจะซัดกันก็ซัดกันนะเดี๋ยว
อ๋อครับ
เหมือน
ครับ
อาจารย์คิดว่าภายในกี่วันอ่ะ
เออประเมินหน่อยฮะ
ยากนะครับที่จะประเมินแต่ผู้เชี่ยวชาญ กว่าผมเนี่ยประเมินไปแล้ว
ครับ
ซึ่งแต่ผมก็เชื่อว่ายังคลาดเคลื่อนกันอยู่เห็น บอกว่าไม่เกินวันศุกร์นี้นะครับในผู้เชี่ยวชาญระดับศาสตราจารย์ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ไม่แน่ใจว่าท่านจะเชี่ยวชาญขนาดไหนแต่ว่าดูว่าน่าจะมากกว่าสัปดาห์นี้นะครับเพราะว่าการทอดเวลาก็ดีนะครับแล้วก็ปฏิบัติการยังไม่แล้วเสร็จของทั้งสองฝ่ายก็ดี
โอ้ ครับ
อ่า
นะครับ ก็ดูน่าจะ อีกหลายวันนะครับจะต้องระมัดระวังคือถ้าจบเร็ว ศุกร์นี้ได้ก็ดีนะครับแต่ว่าการยึดคืนพื้นที่ก็ยังได้ไม่หมดนะครับ
เออ
แล้วทาง
อืม
ของเราเองก็ยังต้องทำลายเครือข่ายทำลายท่อน้ำเลี้ยงนะครับแต่ว่าใช่ครับทีมเจรจาก็เริ่มทำงานแล้วนะครับทีมเจรจา
อ่า
ครับ
ที่เป็นทางการของนายฮุนมาเนต ทีม
อืม
อ่า
เจรจาที่ไม่เป็นทางการที่เป็นอดีตนายพล คนสำคัญหลายคนที่คุ้นเคยกับเรา แต่ว่าทุกคนก็ต้องออกมา
ครับ
พูดพร้อมเพรียงกันตามภาษาการทูตว่าไม่มีการเจรจาไม่มีใครเริ่มก่อนเพราะว่าใครเริ่มก่อนคนนั้นแหละครับแพ้คนนั้นแหละครับขอ
อืมอืมอืม ครับ
อืม
อืม
อย่าศึกเพราะฉะนั้น
อืม
ในลีลาท่าทางของการทูตก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
ครับเอาแสดงว่านะฮะทางนู้นเนี่ยเขาเริ่มมาเคาะประตูหลังบ้านเราแล้วใช่ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
ก็ที่มีข่าวไงบอกว่าถ้าเจรจาหยุดยิงก็ภายใน1
ครับ
ชั่วโมง
อืม
ครับ
พร้อมกัมพูชาพร้อมอืม
อืมอืม
แล้วเป็นเรื่องที่ทั้งทำกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เป็นการถ่วงเวลานะครับ
อ่า
ครับ
แล้วก็หาช่องทางให้เราได้ชะงักไม่โจมตีแต่เราก็ทราบดีแต่เราก็ไม่ได้
อืมอืม
อืม
ปิดช่องนะครับรัฐมนตรีก็พูดชัดว่า
อืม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 
ก็มีช่องทางทางการอยู่ก็ให้ไปคุยกันตรงนั้นแต่ไม่เป็นทางการก็
อ่า
อืม
เห็นอยู่แล้วเข้าใจว่าเพื่อนคุณ รัชพลเพื่อนคุณพัฒพงศ์ไปแอบถ่ายโทรศัพท์มือถือของท่านนายกแล้วนะครับ
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ฮะ
อ่า
แล้วก็เห็นแล้วนะท่านนายกเองก็มีช่องทางพิเศษ
ครับ
พอ
อืม
อืมอืม
ประธานาธิบดีทรัมป์พูดหาเสียงก็ส่งคลิปให้ท่านดูเรื่องเหล่านี้
ครับ
อืม
มันห้ามไม่ได้หรอกครับแล้วก็มันหลายกระดานมันซับซ้อนเพราะฉะนั้นจริงๆช่วงนี้ก็ไม่อยากจะคุยอะไรมากอยากจะส่งกำลังใจ
อืม
แต่ถามอาจารย์ตรงๆเนี่ยว่าหลายคนก็มองว่าแบบเฮ้ยเราทำไมไม่เปิดช่องทางการเจรจา
ให้กับ พี่น้องครอบครัว ทหาร
แล้วก็กรณีถ้าเนี่ยเห็นไหมทรัมป์จะเข้ามาแทรกแซงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไง คือเราท่าทีของคุณอนุทินตอนนี้ที่พูดชัดเจนว่ายังไม่ถึงเวลาเจรจาเนี่ย
แน่ใจยังไงว่า
อันนี้อาจารย์มองว่า
แน่ใจยังไงว่า
ฮะ
ไม่เปิดนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาไม่เปิดนะครับ
อ๋อ
หน้าที่ทางการทูตเขาก็ต้องเปิดอยู่แล้วแต่ว่าไม่เป็นทางการแล้วก็
อ่ะ อืม
ไม่ใช่เรื่องหลักตอนนี้เรื่องหลักก็คือฝ่ายการเมืองต้องให้ข่าวชัดๆว่ายังไม่
ฮะ
อืมอืม
เจรจายังปฏิบัติการทางการทหารแต่รักสันติภาพแล้วก็
อืม
ครับ
ป้องกันคนไทย
อืม
แล้วสื่อต่างประเทศก็จะเอาฝ่ายสิ่งที่ฝ่ายการเมืองไปพูดไม่ใช่ฝ่ายการทูตที่เขาพูดภาษาทูตเราฟังไม่รู้เรื่องหรอกครับแล้วก็
อืม อืม
อืมอืมอืม
ดู แต่ก็เป็นภาษาของเขาที่จะถ่วงเวลาที่จะมีลีลาท่าทางส่วนทหารก็ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรมากเขาต้องรบอย่างเดียวนะครับแล้วก็ต้องเอา
อืม อ่า
อืมอืม
พื้นที่คืนมาเพราะฉะนั้น ทำไมสื่อต่างประเทศถึงอยากจะให้ฝ่ายการเมืองให้สัมภาษณ์เพราะว่าต้องการเห็นทิศทางที่ชัดเจนที่สุดนะครับแล้วเขาก็เริ่มมองว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องการเมืองภายในหรือไม่นะครับมันเป็นเรื่องอื่นๆหรือไม่ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เราเข้าใจได้อยู่แล้วแต่ช่องทางพูดคุยเปิดอยู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้เปิดเป็นหลัก
อืม
แล้วก็เป็นช่องทางสำคัญเพราะว่าพอเดี๋ยวจะกลับไปคุยก็ต้องใช้ช่องทางนี้เพิ่มเติมครับ
อืมอืม
อืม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 
อืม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 นะฮะทีนี้กลับมาเนี่ยเอ๊ะผมฟังอาจารย์เวทีไหน เนี่ยจำไม่ได้นะฮะอาจารย์บอกว่าพูดถึงเรื่องการปิดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ยพูดถึงเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันเนี่ยนะพูดถึงเรื่องน่านน้ำเนี่ยอาจารย์ขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ครับครับการส่งกำลังบำรุงที่สำคัญอย่างนึงคือเรื่องพลังงานเรื่องน้ำมันนะครับ เรื่องสินค้าอุปโภคบริโภคที่สำคัญจริงๆนะครับต่อการรบนะครับของต่อกองกำลังนะครับ เรื่องนี้ต้องปิดให้เบ็ดเสร็จกว่านี้นะครับเราเห็นช่องทางรั่วไหลอยู่ 2-3 ช่องทาง ในภาคพื้นดินอยู่สองช่อง ทางจากเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็เป็นที่มาของกับระเบิดหรือว่าทุ่นสังหารบุคคลด้วยนะครับ
อืม
ส่วนทางทะเลนี่ก็เห็นอีกช่องหนึ่งช่องทางก็คือการลำเลียงพลังงานแล้วก็อุปกรณ์ นะครับต่างๆที่อาจจะไปช่วยส่งกำลังบำรุงช่วยเสริมช่วยซ่อมการสู้รบนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้ไม่ได้มาจากฝั่งไทยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหลือทางทะเลส่วนหนึ่งทางอากาศบางอย่างแต่ว่าทางอากาศอาจจะน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็ทางบกนะครับที่รั่วไหลไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราปิดได้เนี่ยอำนาจการต่อรองเราเพิ่มขึ้นมาทันทีนะครับแล้วก็
อืม
น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทางกองทัพเรือเนี่ย เริ่มปฏิบัติการทางทะเลแต่ว่าเขาคงไม่บอกเราหรอกครับว่าเขาทำอะไรแล้วเราก็คงจะไม่อยากจะทราบนะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องทางทหารครับ
อืม
อืม
อาจารย์ว่าทรัมป์จะโทรมาเมื่อไหร่ มันคงต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งใช่ไหมมันไม่ใช่แบบอย่างที่เขาพูดบอกเดี๋ยวผมจะโทรไปหาผู้คืนนี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ใช่ไหม
คุณทรัมป์ถ้าใจร้อนก็โทรมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
เออ
ที่เขาตื่นนอนเวลาเขาห่างจากเรา12ชั่วโมงนะครับแต่ดูท่าทาง
ใช่
ครับ
เขาไม่ใจร้อนมากเขาไปพูดในเวทีหาเสียงนะครับแต่เขาก็ส่งสัญญาณเตือนผ่านทางรัฐมนตรีต่างประเทศมาแล้วนะครับว่า
อืม
สักพักหนึ่งแล้วก็
อืม
ใช้กลไกพวกนี้เพื่อซื้อเวลาเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติการตามที่อยากจะทำไปอีกสักพักหนึ่งแต่แน่นอนนะครับ
อืม
การยกหูมาคราวนี้เขาจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมนะครับ
อืม
นอกจากเหนือจากเรื่องของทางเศรษฐกิจแล้วเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับมันมีเรื่องการส่งกำลังบำรุง
อืม
ของเราซึ่งเราเองเนี่ยพึ่งพาเขาในการรบอยู่เยอะนะครับเหมือนกับ
อืม
กัมพูชาพึ่งพาพันธมิตรของเขาในเรื่องการรบนะครับเรื่องแผนที่ในการรบการนำวิถีการซ่อมแซมอุปกรณ์แม้แต่การฝึกบางอย่างที่ระดับสูงมากๆจริงๆเราก็ต้องอาศัยครูฝึกของเขานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ก็จะนำมาบนโต๊ะเจรจาต่อรองแทบทั้งสิ้นนะครับ
อืม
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 อืมอืม นะครับ เอ้ยเมื่อสักครู่ที่อาจารย์บอกเนี่ยนะฮะเรื่อง น้ำมันเรื่องทางพลังงานเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยกัมพูชาเขานำเข้ามาจากไหนฮะมาจากเวียดนามเหรอฮะมาจากจีนหรือว่า มายังไงฮะอาจารย์
ครับครับขณะนี้ ถ้าดูการ รายงานของกระทรวงพาณิชย์เราสินค้าปกตินี่ก็ ผ่านไปทาง ลาวนะครับสปป.ลาวและเวียดนามแต่เป็นสินค้าจีนเยอะนะครับคนจีนก็ไหลเข้าไปทางนั้นนะครับเราจะเห็นว่ากระบวนการแก๊งสแกมเมอร์แล้วก็การพนันเนี่ยจะมีคนจีนค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ทางการจีนก็น่าจะสนใจที่จะควบคุมเราก็ควรจะคุยกับจีนทางด้านนี้เพราะว่าสินค้าแล้วก็อุปกรณ์ Starlink อุปกรณ์ ควบคุมดาวเทียมหรือว่าสัญญาณโดรนก็มาทางนี้นะครับ
อืม
แต่ส่วนหนึ่งไหลทะลักจากไทยไปแล้วก็อ้อมไปยัง ชายแดนอื่นนะครับส่วนทางทะเลนี่ก็มี 2-3 ประเทศอาเซียนส่งกำลังบำรุงส่งน้ำมันให้เขาตามข้อตกลงซึ่งเราควรจะไปเจรจานะครับประเทศที่ขายน้ำมันเป็นหลักอย่างเช่นสิงคโปร์นะครับประเทศที่มีพลังงานอย่างเช่นมาเลเซียนะครับเราควรจะเจรจานะครับ
ครับ อืม อืม อืม
กับประเทศเหล่านี้ให้ลดทอนการส่งกำลังบำรุงนะครับจะไปคุยกับอินโดนีเซียฟิลิปปินส์ซึ่งจะโดยเฉพาะฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประธานอาเซียนนะครับแล้วก็ไม่ค่อยพอใจบทบาทของกัมพูชามานานแล้วแล้วก็ไม่
อืม
อืม
ค่อยพอใจบทบาทของมาเลเซียที่ชอบไปสั่งสอนเขาหลายเรื่องมานานแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราค
อืมุ
ยกับฟิลิปปินส์ดีๆเนี่ยเราก็จะได้พละกำลังในการปิดล้อม ในการคว่ำบาตรอย่างไม่เป็นทางการถ้าทำได้ เมื่อนั้นล่ะครับกัมพูชาจะมานั่งเจรจากับเราในเงื่อนไขของเราครับ
อืมอืมอืมนะครับ
อืม จนถึงขณะนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่าเรารัฐบาลไทยกองทัพฝ่ายในแง่ของกระทรวงต่างประเทศอะไรต่างๆเดินมาถูกทางโอเคไหมฮะ
ในภาพรวมก็คงจะต้องเดินแบบนี้นะครับมันไม่มีทางอื่นนะครับดูความต้องการของประชาชนจริงๆอยากจะให้เดินในรูปแบบที่เบ็ดเสร็จกว่านี้ด้วยซ้ำเป็นสงคราม
อืม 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 บางคนบอกให้ไปนู่นเลยนะยึดพระตะบองยึดเกาะกงอะไรเลยเนาะอืม
นะครับขนาดใหญ่ ครับครับแล้วก็ไปถึงศูนย์บัญชาการถ้าจะทำให้สิ้นภัยจริงๆต้องไป ทำลายนะครับศูนย์ปฏิบัติการศูนย์สั่งการทั้งทางการเมืองทางการทหารที่ลึกเข้าไปนะ อย่างที่เวียดนามเคยทำให้สิ้นสภาพจริงๆเพราะไม่งั้นเขาก็สั่งอยู่เรื่อยนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่ามัน
อืม
อืม
ทำได้ยากแล้วอันตราย
อืมอืม
เราด้วยอันตรายหลายฝ่ายด้วยนะครับแล้วก็พอทำเสร็จก็อาจจะมีปัญหาอื่นตามมาอย่างเช่นที่เวียดนามเคยประสบตอนที่ล้ม รัฐบาลพลพตเขมรแดงที่จีนสนับสนุนนะครับ
อืมอืมอืม
ก็กลายเป็นวิกฤตอื่นตามมาอีกหลายสิบปีแต่ว่าก็สิ้น
ครับ
อืม
สภาพภัยชั่วคราว รูปแบบที่หนึ่งที่ผมเคยนำเรียนไว้เนี่ยเป็นรูปแบบที่คนไทยต้องการมากที่สุดเพราะว่ามันอึดอัดมันถูกกระทำมันเสียหายเยอะแยะนะครับแล้วดูเหมือนกับเราตั้งรับตลอดเวลามันก็เลยปะทุขึ้นมาในเป็นอารมณ์ความรู้สึกแต่รูปแบบที่สองขนาดนี้เราจะต้องสถาปนา
อืม อืม
แนวต้านพูดตามภาษาชาวบ้านก็คือว่า พื้นที่ปลอดภัยเขตปลอดอาวุธ เขตปลอดทหาร
อืม
นะครับในพื้นที่ของเราเป็นหลักนะครับแล้วก็ในพื้นที่เลยเส้นปฏิบัติการก็เป็นเขตที่ตกลงกันว่าเป็นเขตกันชนและเอาคนกัมพูชาอย่างเช่นที่บ้านหนองจาหนองย่าแก้ไปไว้ตรงนั้นก่อน
อืม
อืม
buffer zone ตรงนี้ทำกันแทบทุกแห่งนะครับของอิสราเอลก็เส้นสีเหลืองที่เขาเรียกว่า Yellow Line นะครับที่กำลังผลักดันให้ฮามาสถอยออกไปของ
อืม
ยูเครนรัสเซียเจรจากันไปพอสมควรแล้วนะครับถึงตัวเลขว่าจะวางกำลังทหารไว้ในเขตปลอดทหารเท่าไหร่ นะครับ
อืม
แล้วก็ใครจะมาวางแต่ว่ารัสเซียยังไม่ยอมนะครับว่าถ้าเป็นกองกำลังที่รัสเซียไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ไม่เอาแต่ว่าโดยหลักการก็จะต้องทำของเราถ้าทำได้นะครับจะน่าสนใจที่สุดเพราะเราจะเป็นต้นแบบในการทำกับพม่าด้วยในอนาคตถ้าเคารพกันเราจะได้ไม่ต้องวิ่งแล้วก็อพยพคนเป็นแสนแบบนี้อีกนะครับหรือว่าถ้าอพยพก็จะง่ายขึ้นปลอดภัยขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม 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 อืม
เหลือเวลาไม่กี่วันเราก็คงต้อง ส่งกำลังใจไปให้ทหารนะครับปฏิบัติการตรงนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าทุ่นระเบิดเต็มไปหมดนะคุณพัฒพงศ์ครับ
อืม อืม
อืมอืม
พัช
อืม
ครับ
พลครับ
อืม
เข้าไปนี่ไม่ง่ายเลยนะครับแล้วก็บางพื้นที่ก็ไม่น่าจะเข้าได้นะครับไอ้
อืม
100% ได้กลับมาหมด ก็เป็นความหวังแต่ว่าในความเป็นจริงเดี๋ยวก็คงต้องยอมรับกันหลังปฏิบัติการที่สุดว่าได้กลับมาสักกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
อืมอืม
อาจารย์คิดว่ามันจะทำให้คราวนี้นะมันจะทำให้ถึงขนาดมีการเปลี่ยนแปลงการเมืองภายในของกัมพูชาไหมก็คนก็เริ่มพูดว่าสมรังสีเริ่มเข้ามามีบทบาทเจ้า
อืม
นโรดมจักราวุธ
รถ
เริ่มเข้ามามีบทบาทฝั่งตะวันตกจะอาจจะเปลี่ยน ไม่เอาละไม่หนุนฮุนมาเน็ตและอะไรเงี้ยอาจารย์มองการเมือง ในกัมพูชายังไงฮะ
ครับ ผมคิดว่ามีความเป็นไปได้มากขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่มากที่สุด นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็จะสั่น สะเทือนฐานอำนาจเดิมอยู่แล้วนะครับพูดกันก็ว่า
อืม
คงเห็นแล้วว่านายฮุนเซนซึ่งบัญชาการรบเองเป็นหลักเนี่ย
อืม
มีความผิดพลาดหลายอย่างรวมทั้งครั้งนี้ด้วยที่มองว่าไทยไม่พร้อมไทยจะไม่ปฏิบัติการโต้กลับอย่างเข้มแข็งอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้านายฮุนเซนขยับไปอยู่ที่อื่นนะครับ
อืม
แล้วก็ให้นายฮุนมาเนตขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ยอมรับกันได้หลายฝ่ายนะครับแต่ว่าจะเป็นไปได้จริงหรือไม่หรือว่าถ้าแตกสลายล่มไปหมดก็จะมีเขมรอยู่ประมาณ
อืม อืม
5-6 ฝ่ายขึ้นมาก็ต้องบริหารกันอีกนะครับ
ฮะ
เขมรแดงเก่านะครับ
ฮะ
เขมร เจ้าศรีอนุเดิม
อืมอืม
นะครับ เขมรเวียดนามนะครับ
อืม
แล้วก็เขมร
อืม
สมรังสีและตอนนี้ต้องแถมไปเขมรไทยด้วยนะครับ
อืม
เนาะ
อ๋อ
เขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยเข้มแข็งมากพอสมควรธุรกิจก็ใหญ่โตเพราะฉะนั้นเราก็
นี่ ครับ
อ๋อเหรอ
เจอเขมร 5-6 ฝ่ายทำสงครามกลางเมืองกันอีกหลายฝ่ายก็มองว่าสมรังสีไม่น่าจะเอาอยู่นะครับ
อ๋อ
ฮุนมาเนตอาจจะเอาอยู่มากกว่าแต่ว่าฮุนมาเนตก็ต้องปรับเปลี่ยนบทบาทไม่เป็นฮุนเซน
อืม
คนที่สองก็ทั้งหมดเหล่านี้พูดกันอยู่นะครับบนโต๊ะหลายโต๊ะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คงต้องดู
ครับ
อีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะไปเขย่าฐานของนายฮุนเซนพูดกันถึงว่านายฮุนเซนกลับไปอยู่บ้านเจ้าศรีอนุที่จีนดีไหมนะครับ
อืม
และอยู่ที่นั่นเลยรักษาตัวแล้วไม่ต้องกลับมาอีกเลยนะครับ
อ๋อ
อืมอืม
ก็พูดกันไปนะครับในวงวิเคราะห์วิศวกรโครงสร้างของการเมืองแต่ว่าความเป็นไปได้ต้องดูผลจากการปฏิบัติการจากการกดดันของจีนของสหรัฐของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
อีกครั้งหนึ่งหลังเราเสร็จศึกกันในครั้งนี้ครับ
แต่อาจารย์ประเมินว่าก็ถ้าตะวันตก เขาอาจจะมองว่าคราวนี้ฮุนเซนพลาดอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าก็ฉีก ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นะครับ
อืม
ปฏิบัติการลงมือโจมตีเราแต่ว่าฮุนเซนก็คงพยายามไปอธิบายว่าก็เพราะว่าเรายั่วยุเพราะว่าเราเข้าไปปฏิบัติการกู้ทุ่นระเบิดสร้างทางส่งกำลังบำรุงเตรียมรบกับเขาแล้วก็เขาก็อ้างว่าเรา
อืม
ยิงเขาก่อนนะครับแล้วเขาก็จงพยายามอธิบายตรงนี้แต่ว่ามันมีความจริงอยู่ในแผนที่ทางการทหาร
อืม อืม
ภาพถ่ายทางดาวเทียมที่สหรัฐและจีนก็มีอยู่ในมือญี่ปุ่นก็มีออสเตรเลียก็มีนะครับสิงคโปร์ก็มี ก็ยันกันตรงนั้นในเวทีจริงๆที่เราไม่ทราบเราไม่ได้นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ว่า
อืม
ในฐานะที่เคยทำงานแบบนี้มาก่อนก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายนะครับมันต้องทำกันอยู่แล้วครับ
อ่าแต่ดูเหมือนคราวนี้เหมือนกองทัพไทยก็มีความพร้อมในแง่ที่แบบทันทีที่กดปุ่มก็
อื มอืม
เปิดไอ้ยุทธการยุทธบดินทร์เนี่ยเนาะก็เปิดทุกแนวรบเพื่อจะยึดพื้นที่คืนกลับมาแล้วก็ทำลายไอ้ศักยภาพทางทหารของกัมพูชาเนี่ย
อืม ตอนนี้เปลี่ยนเป็นยุทธการศตวรรษแล้วนะ
อ่า
ครับ
ครับครับต้องให้กำลังใจจริงๆครับเพราะว่า
คือ อืม
อยู่บนความพร้อมที่สุดที่ไม่ค่อยพร้อมนะครับแต่ว่าก็กำลังใจเนี่ยเต็มร้อยแล้วก็
อืม อืม
ลบไป ในมือเท่าที่มีนะครับเราไม่ได้วางแผนรบกับกัมพูชาแบบนี้นะครับ
อื
เราวางแผนรบแบบอื่นเราไม่ได้วางแผนรบในสงครามโดรนสงครามกองโจรสงคราม BM 21นะครับสงครามทุ่นระเบิดสงครามข่าวสาร
ม อืม อืม
กับพวกกัมพูชานางมาลีและอื่นๆนะครับ เรา หลังจากนี้ก็คงต้องปรับเปลี่ยนแต่กัมพูชานี่วางแผนรบกับเราแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นสงครามผสมมาตรเขาไม่ได้มีแผนที่จะรบกับเวียดนามหรือว่าสปป.ลาวแบบเดิมนะครับ
อืม
อาวุธทั้งหมดที่เขาสั่งมาจากหลายประเทศเนี่ยเพื่อรบกับเราโดยตรงแล้วก็ได้ผลดีในช่วงต้นอย่างที่เห็นครับ